ครับ การใช้งานกล้องทั่วไปนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เปิดหน้าเลนส์ เปิดฝาออกมานะครับ เปิดเครื่อง แต่ละเครื่องตัวเปิดนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เวลา ใช้งานอาจจะใช้โหมดออโต้หรือโหมด P ก็ได้ครับ ตัวนี้ ถ้าเป็น M ก็อาจจะใช้แบบเราปรับ ค่าเองทั้งหมดนะครับ สมมุติผมใช้โหมดออโต้แล้วกัน เวลาใช้งานก็นี่ครับปุ่มชัตเตอร์อยู่ตรงนี้ อันนี้มันออโต้ให้ ถ้ามันมืดมันก็จะเปิดแฟลชให้ อันนี้มันคือการวัดแสง การวัดแสงก็คือกดลงไปครึ่งหนึ่งให้ไฟในช่อง อันนี้มันจะดังติดๆนะครับ เดี๋ยวนะไม่รู้เห็นไหม พอวัดแสงไว้ครึ่งหนึ่งปุ๊บ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นถ่ายรูป ประมาณนี้ สมมติผมจะถ่ายเลนส์นี้แล้วกันนะครับ ก็ มองในช่องมองภาพนะครับ ก็กดวัดแสงไปครึ่งหนึ่ง กดตรงนี้นะครับ ปุ่มกดชัตเตอร์ อันนี้เรียกปุ่มกดชัตเตอร์ กดไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ มันจะมี2ระดับ ก็กดครึ่งหนึ่ง กดสุดก็จะเป็นถ่ายรูป สมมุติผมจะถ่ายเลนส์ ตัวนี้ด้านล่าง ก็ นี่เลยครับ กดวัดแสงไว้ครึ่งหนึ่ง พอกดครั้งสุดท้ายก็จะถ่ายรูป มันก็จะประมาณนี้ โอเค สงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ